สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม First Lock ครับ แล้วเราก็อยู่กันในช่วง เรื่องเล่าโลกวิญญาณ สำหรับ EP นี้ ก็เป็น EP ที่ 6 แล้ว เราก็จะมาต่อกันจาก EP ที่แล้วกันเลยครับ และสำหรับ EP นี้ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องสัมภเวสี สำหรับเรื่องนี้จะไม่ค่อยนานเหมือน EP ก่อนๆครับ เรื่องนี้แป๊บเดียวไม่นานเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ รับฟังกันต่อได้เลยครับ หลังจากที่ ผมต้องย้ายโกดังแล้ว ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาเลย ถามว่าเขายังมีมาเข้าฝันผมไหม ก็ไม่มีเข้าฝันเลย ทุกอย่างเป็นเหตุการณ์ปกติ แต่ก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่ผมจะย้ายมาอีกโกดังเนี่ย คือโกดังที่ผมย้ายไปเนี่ย คือเปิดมาก่อนแล้ว เลยด้วยเกิดเหตุจาก อะไรหลายๆอย่าง ผมก็เลยต้องย้ายไปอีกโกดังหนึ่ง ส่วนโกดังนี้ครับ ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่า มีอยู่ มาวันหนึ่ง ผมเนี่ยทำงานอยู่ดีๆ ก็มีโทรศัพท์จากที่โกดังที่ผมจะต้องย้ายไปเนี่ย โทรมาหาผม คนที่โทรมาหาผมเนี่ย ก็คือเป็นน้องที่ทำงาน ที่อีกโกดังหนึ่งโทรมาหาผม โทรมาถามว่าพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเนี่ยพี่น้องที่เป็นคนขับรถอ่ะ เขาบอกว่าได้ยินเสียงไอเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง ผมก็เลยบอกว่า คิดไปเองหรือเปล่า ดูดีๆก่อน อาจจะมีใครไอก็ได้ น้องคนนี้ก็บอกผมว่าพี่ ผมอยู่กันแค่2คนนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่น้องคนที่ได้ยินเสียงไอ เขานั่งกันอยู่2คน ผมก็เลย เอ๊ะ ผมจะช่วยน้องมันยังไงดี ผมก็เลยถามว่าที่นั่นน่ะ มีอะไรแปลกๆไหม น้องก็เลย ถ่ายรูปมาครับ เป็นเหมือนองค์ ที่เป็นองค์เล็กๆ เหมือนสลักเป็นรูปทรงของปู่ฤาษีหรืออะไรอย่างนี้ ผมก็เลยบอกอาจจะมาจากนี้ก็ได้นะและพอหลังจากที่ผมบอกน้องไปว่า ต้นเหตุอาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเอา ไปปล่อยหรือเอาไปใส่บาตรหรือยังไงก็ได้พอมาเช้าอีกวันหนึ่งครับ พี่เบียร์เนี่ย เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ในโกดังของเขาเนี่ยเกิดเรื่องวุ่นวายเดี๋ยวก็มี ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็มีตีกันซึ่ง มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนพี่เบียร์เนี่ยแหละครับ เขาไปเอาพระ ที่วางไว้อยู่ในห้องน้ำ เอาเก็บกลับมา หลังจากนั้นมาก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นตลอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมแนะนำว่าให้เอา เนี่ยที่เป็นพระองค์เล็กอันเนี้ย เอาไปปล่อยซะ เอาไปใส่บาตรก็ได้หรือเอา ไปใส่ในสังฆทานให้หลวงพ่อหรืออะไรก็ได้ พอหลังจากที่เอา องค์ ปู่ฤาษีองค์เล็กองค์นี้ ไปปล่อย เหตุการณ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ ไม่มีเกิดขึ้นเลย คือผมจะบอกก่อนครับว่าบางอย่างที่เป็น อย่างสมมุติว่าเป็นสลักปู่ฤาษีองค์เล็กๆหรืออะไรเงี้ย บางทีอาจจะไม่ใช่เป็นปู่อย่างที่เราเข้าใจก็ได้ บางทีอาจจะเป็นสัมภเวสีหรือเป็น ภูตผีวิญญาณเนี่ยอาจจะสิงอยู่ในวัตถุนั้นก็ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเป็นตุ๊กตาเด็ก ทำไม บางทีเราเห็นว่า เอ้า มีกุมารทองเข้าไปสิงตุ๊กตาได้ล่ะมันก็น่าคิด แล้วก็ที่เป็นรูปปั้น อย่างเป็นรูปปั้นดินเผาเงี้ยครับ ถ้าหากว่า พวกวัตถุพวกนี้ ไปอยู่ผิดที่ผิดทางผิดจุดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไปวางตรงจุดที่เป็น ทางผีผ่าน สิ่งที่เป็นสัมภเวสีเนี่ยก็อาจจะเข้ามาสิงในหุ่นนี้ก็เป็นได้ เรื่องนี้ค่อนข้างจะ ต้อง ละเอียดพอสมควรนะ อาจต้องศึกษาอะไรนิดหน่อย อ่ะโอเคนั่นก็กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ พอผมย้ายมาที่โกดังเนี่ย เหตุการณ์ที่ผม เห็นหางตาหรือเห็นผีอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลย จนมีอยู่วันหนึ่งครับ วันนั้นเนี่ยผม ต้องอยู่ดึก เพราะว่าผมต้องเตรียมของเนี่ยส่งพรุ่งนี้เช้า และมันเป็นงานด่วน แต่ของที่ต้องเตรียมเนี่ยมันไม่เยอะ มันเป็น ของที่เราต้องทำความสะอาด แล้วมันเป็นคราบกาวซึ่งเอาออกยากมาก ก็เลยต้องใช้น้ำยาบ้างพอใช้น้ำยาขัดเสร็จปุ๊บ สีที่เป็น อยู่ในอุปกรณ์นั้นน่ะ มันก็จะจางลง ก็เลยต้องเอาสีมาพ่นอีกให้มันคงสภาพเหมือนเดิม ผมจำได้ว่าวันนั้นนะผมทำอยู่ถึงประมาณ ตีสอง ได้ พอผมทำงานเสร็จปุ๊บ ผมก็นั่งเล่น ผมก็กล่าวอ่ะเดี๋ยวรอสัก เกือบ ตีสาม แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ เพราะว่าตอนคืนเนี่ยรถมันไม่เยอะอยู่แล้ว แล้ววันนั้นเนี่ยพอผมทำงานเสร็จเนี่ยผมรู้สึกผมเพลียมากเลย ผมรู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง มันเหมือนว่าเราหมดแรงแล้วอะครับ เราหมดแรงเลยเราทำอะไรไม่ได้เลย พอผมเริ่มฟื้นกำลังได้อะไปกินน้ำกินท่าไปเปิดสปอนเซอร์กิน พอได้กำลังกลับคืนมา ผมก็ เตรียมตัวสตาร์ทรถ เตรียมที่จะกลับบ้าน พอผมสตาร์ทรถวอร์มเครื่องรถอะไรเสร็จแล้ว ผมก็ ขึ้นรถ แล้วก็ออกตัวไป ปกติเนี่ยทุกวันเนี่ย เวลาผมกลับบ้าน มันจะมียูเทิร์นอยู่2ยูเทิร์นครับ ให้ท่านผู้ฟังลองดูยูเทิร์นที่1กับยูเทิร์นที่2ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ผมจะกลับยูเทิร์นที่2เพราะว่ายูเทิร์น1เนี่ย มัน ฝั่งผมเนี่ยมันกลับรถไม่ได้ แต่มันก็ยังมีที่แบบว่าคน แบบลักลอบกลับรถอะไรเงี้ย แล้ว ยูเทิร์นที่2เนี่ย จะค่อนข้างไกลไกลเลย ประมาณ 2-3 โลได้ ห่างจาก โกดังไปถึงยูเทิร์นที่2เนี่ย น่าจะโอ้หลายโลอยู่ประมาณ 2-3 โล 3-4 โลประมาณนี้ได้ ผมก็ขับไปครับขับไปขับไปขับไป ผมก็คิดอะไรไปเพลินๆคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ไปบ้าง ทีนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆผมก็ ชิดขวาแหละ ใจผมนะผมก็คิดว่าผมจะกลับรถตรงเนี้ยจะกลับรถยูเทิร์นแรก ทีนี้ผมขับไปผมก็คิดอะไรเพลินเลยครับ คิดนู่นคิดนี่คิดเพลินไปเลย แล้วบวกกับว่าเราเพลียด้วยแล้วก็ค่อยๆขับ ขับไปขับมา ผมเลยยูเทิร์นแรก ผมก็ไม่ได้เอะใจเลย ผมคิดว่า เดี๋ยวค่อยไปกลับยูเทิร์นที่2แล้วกัน ผมก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆ และตรงช่วงระหว่างฝั่งตรงข้ามอะครับ มันจะมีวัดอยู่วัดหนึ่ง วัดนี้ค่อนข้างใหญ่มาก ผมก็ขับรถไป แล้วผมก็เหลือบไปเห็นวัด ผมก็ คิดยังคิดในใจนะเวลาตอนคืนแถวเนี้ยมันดูสงบดีเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยรถมันจะเยอะมาก รถค่อนข้างติด ยิ่งถ้าใครแบบขับรถยนต์มาอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ต้องสืบเลย ถ้าออกจากบ้านสายเนี่ยยังไงก็เข้างานสายแน่นอน อ่ะ ทีนี้ผมก็ขับไป จนผมมาถึงยูเทิร์นที่2 ผมก็กลับรถยูเทิร์นที่2 พอผมกลับรถได้แล้ว ถนนมันก็โล่งใช่ไหม ผมก็ กล่าวว่าบิดตรงไปเลย ก็คือบิดแบบ 120 130 เลย ขับแบบเร็วมาก ทีเนี้ย ผมเห็นแล้วว่ามันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ประมาณดูแล้วน่าจะมีอายุหน่อย คือไม่น่าจะมีอายุ คือมีอายุเลย มีอายุประมาณ 60-70 ได้ ผมก็เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยกำลังจะข้ามถนน ผมก็ชะลอชะลอชะลอ ผมก็กล่าวเดี๋ยวเขาก็ คงจะแบบ ค่อย ผมก็กล่าวให้เขาอะข้ามไปก่อน แล้วผมค่อยบิดไป ทีนี้ผมขับมา เขาก็ยังไม่ข้าม ผมก็ค่อยๆชะลอชะลอชะลอไป คือผมก็เห็นแล้วว่าเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น เขาเนี่ย ก็มองผมมาแต่ไกลเลย เขามองผมมาแต่ไกลเลย ผมจะให้นึกถึงสรีระของ คุณยายคนนี้ก่อน คือสภาพเนี่ยสรีระของเขาเนี่ย ก็จะยืนหลังค่อมๆ เหมือนเดินก็ถึงจะเดินไม่ไหวแล้วอะ เขาก็เห็นผมมาแต่ไกลเลย ผมก็คิดว่า กะว่าจะหยุดและให้เขาเดินข้ามไป จังหวะที่ผมแบบเกือบจะถึงตัวเขาแล้วอะ ดีๆเขาก็วิ่งมาเลย แล้วความรู้สึกแบบว่าเขาวิ่งไวมากอะ เขาวิ่งมาเลยตัดหน้ารถผม ทีนี้ผมก็เลยแบบ เอ้า เราชะลอตั้งไกลแล้วทำไมไม่ข้าม ผมก็เลย แบบหันหลังไปแล้วบอกเขาว่า ยาย ยายข้ามถนนนะยายดูหน่อยสิ เดี๋ยวก็ชนตายหรอก ระวังหน่อยนะยาย พอผมพูดกับยายเสร็จ ผมก็ขับรถตามปกติ ในช่วงจังหวะที่ผมกำลังขับรถอยู่เนี่ย ขับรถไปได้สักระยะหนึ่ง ผมเริ่มมีความรู้สึกว่า ทำไมหลังมัน ดูหนักๆ เพราะว่า รถเราหนักหรือเปล่า คือผมจะบอกว่าผมเนี่ยขับรถมอไซค์ที่ ผมขับบิ๊กไบค์ แล้วรถบิ๊กไบค์เนี่ยมันก็ ค่อนข้างมีน้ำหนัก ตัวที่ผมขับเนี่ยจะเป็น CBR 500R น้ำหนักก็พอได้อยู่ แต่วันนั้นนะผมรู้สึกว่ามันหนักผิดปกติ รู้สึกว่าข้างหลังผมมันหนักมาก เวลาเรา อย่างผมเนี่ยจะขับรถอยู่คนเดียวผมจะรู้น้ำหนักรถว่า เวลาเลี้ยวอะ รถจะน้ำหนักยังไง ถ้ามีคนซ้อนเนี่ยรถเวลาเลี้ยวน้ำหนักจะเป็นแบบไหน อันนี้เหมือนมีคนอยู่ข้างหลังผม ผมก็รู้สึก เอะใจ ก็เลยหันไปมองกระจกข้างขวาก่อน เพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะตีออกขวา ผมก็เห็นเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังแต่ผมเห็นไม่ชัด เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมต้องปิดชิวหมวก ถ้าเกิดไม่ปิดชิวหมวกเนี่ยพวกมันลงแมลงเนี่ยเข้าตาเต็มไปหมดเลย ผมก็เห็นเหมือนมีเงา ผมก็เข้าใจว่า ไฟมันสลัว ไฟมันไม่ค่อยสว่าง ก็คือไฟมันน้อยด้วย ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเลย พอผม ตกขับตรงไปเรื่อยๆกำลังจะเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะต้องเข้าใต้ ที่เป็นเหมือนสะพานข้ามแยก ผมก็ต้องลงข้างล่าง เพื่อผ่าน สี่แยกแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเพราะว่าสะพานนะมันเลยซอยไป ผมก็หันมองไปทางซ้ายตรงกระจก ก็เห็นเหมือนเงาเงี้ยหันหน้ามา ผมก็คิดว่าคงไม่ใช่หรอก แสงอาจจะน้อย ผมก็ขับไปพอผมไปถึง ตรงสี่แยกไฟแดง ทีเนี้ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าโห รถแม่งหนัก รถแม่งหนักจริงๆผมว่าผมยืนขาเดียวเนี่ย ปกติผมยืนขาเดียวเต็มเท้าอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกว่า เหมือนมั่นคงมันรู้สึกว่ามันมั่นคงแต่วันนั้นรู้สึกว่ามันรถมันจะล้ม แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า หรือคือผมมาคิดในใจว่า เราอะทำงานเหนื่อย ผมอาจจะทำงานเหนื่อย แล้วมันไม่มีแรงแล้ว ผมก็เลย เดี๋ยวค่อยๆขี่ไปแล้วกันเรา ไม่ขับเร็วแล้ว เราจะไม่ประมาทแล้ว พอฝั่งผมเนี่ยตรงสี่แยกเนี่ยพอฝั่งผมเนี่ยไฟเขียว ผมก็บิดมอไซค์ไป ทีเนี้ยมอไซค์ผมมันยวบลง มันยวบเหมือนโช้คมันยุบลงไปอะครับโช้คมันยุบลงไปยุบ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 ลงไป ผมก็ว่าเอ๊ะรถเราเป็นไรวะ โช้คเราเสียเปล่าวะ ผมก็เลย คือตอนแรกผมกะว่าผมจะชิดซ้าย แล้วผมก็ จะจอดดูรถ คือผมเนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนอื่นเป็นไหมแต่สำหรับผมอะเวลาผมจะจอดหรืออะไรเงี้ย คือผมจะมองกระจกข้างก่อน ผมจะมองกระจกข้างก่อนว่ามีรถเบียดซ้ายมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าทุกคนก็อาจจะเป็น ผมจะมองกระจกข้างก่อน แต่พอผมมองกระจกข้าง สิ่งที่ผมเห็นน่ะ มันคือคุณยายที่ตัดหน้ารถผม มายืนขย่มท้ายเบาะรถผมอยู่อะ นั่งขย่ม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 แบบ แล้วเขาไม่รู้ไปเอาแรงคือขย่มท่าที่เขาขย่มอ่ะเหมือนเขาแรงมากมันแรงมากเขาอยู่ที่พักเท้าแล้วเขาก็จับตรงเบาะท้ายผมอ่ะ แล้วก็นั่งขย่ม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 อ่ะ ผมก็เลยตกใจว่าเฮ้ย แล้วเขาอะ ตอนแรกเขาก้มหน้าขย่มขย่มพอผมตะโกนเฮ้ย เขาก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วตาเขาแบบขวางแบบเหมือนโกรธมากเลย ผมก็เลยบอกเขาว่า ยายลงไปเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยนะ ถ้าเกิดไม่ไปนะผมแช่งจริงเลยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามากวนกันแล้วนะเนี่ย ยายเขาก็ มองหน้าผม แล้วเขาก็ยิ้มแบบเสยะยิ้มอ่ะ แล้วเขาก็แลบลิ้นใส่ผม แล้วก็โดดลงไปเลย ทีนี้แบบตอนแรกผมกะว่าผมจะขับรถแบบ ชิวๆแบบไม่ค่อย ไม่เร่งรีบอะไรเลย ทีนี้ผมก็เลยบิดสุดสุดปอกเลยจนไปถึงแบบ ทางบังคับเลี้ยวอะผมถึงชะลอผมก็ตั้งสติว่าโอ้เอาแล้วเอากูแล้ว กูยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย อ่ะทีนี้ผมก็ขับ นั่นไปทีนี้ผมก็จะไม่รีบแล้วผมก็จะค่อยๆขับเพราะผมก็รู้สึกว่าตัวผมมันเหนื่อยมาก ผมก็ขับไปขับขับขับไป คือทางที่ผมขับเนี่ย ทางฝั่งขวาเนี่ย มันจะมีเหมือนศาลเป็น เหมือนต้นตะเคียนต้นไทรอะไรสักอย่างแล้วก็จะมีชุดไทยชุดอะไรพวกนี้ ปกติผมกลับตอนคืนเนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็น แต่มีวันนั้นอ่ะผมเห็นเหมือนมีผู้หญิงใส่ชุดไทยอ่ะ ยืนอยู่ตรงนั้น เขาก็หันมามองผม ผมก็เลยทำเป็นไม่สนใจ ขับนั่นไป แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าประมาณเหมือนว่า อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะมาสะกิดให้ผมหันไปมองอะ ทีนี้ผมก็เห็น มีเปรตอยู่2ตัว ยืนโบกมือให้ผมเหมือนให้ผมเข้าไปหาเขาอะ ทีนี้ผมก็ทำเป็นไม่สนใจ ผมก็ขี่มอไซค์จากที่ผมว่าจะไม่รีบทีนี้ผมรีบขับมอไซค์เลย คือจะออกจากซอยนี้ให้เร็วที่สุดอะ พอทีนี้มาผมมาถึงบ้านผมก็เลยแบบ โอ้ไม่ไหวแล้ว สงสัยต้องทำอะไรสักอย่าง ผมก็เลย สวดมนต์ แผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำ เพราะว่าคือหลังจากที่ผม ทำให้ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ผิวดำเนี่ย ผมก็ไม่ได้กรวดน้ำไม่ได้อะไรอีกเลย ผมก็ทำให้เขาอยู่แค่นั้น แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย จนมามันเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมก็เลย แผ่เมตตาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็กรวดน้ำไปให้เขา และหลังจากนั้นมาผมก็ ไม่เห็นไม่อะไรเลย กับเหตุการณ์นี้แล้วผมก็ไม่ไปยูเทิร์นในโค้งที่2เลย ผมก็จะยูเทิร์นโค้งแรกตลอดผมก็ตั้ง เตือนสติตัวเองว่าจะไม่ลืมจะไม่ลืมจะไม่ลืม โอเคครับสำหรับ EP ก็ จบเพียงเท่านี้แล้ว สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ ก็กดไลค์ แล้วก็ กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิป เรื่องผีอย่างแน่นอน และที่วันนี้ผมพยายาม ตอนแรกผมกล่าวว่า ผมจะทิ้งช่วงไปสักวันหนึ่งก่อนแล้วผมค่อยเล่า ผมมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากเล่ามากเลย แต่เนี่ยผม ขอเรียบเรียงดีๆก่อน อันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ผมจะต้องบอกก่อนเลยว่าเหตุการณ์เนี้ย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผม เกือบตายได้เลย เกือบจะไม่ได้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอย่างนี้แล้ว สำหรับเรื่องน่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม